สวัสดีครับมิตรรักแฟนหวย ของช่องแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกในคลิปถัดมานะครับวันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับ ใบตรวจนะครับ รวมหวยดัง แม่นยำเต็มพิกัดนะครับ ที่ผ่านมาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง มีหลายอาจารย์ที่ให้ชมแล้วก็เข้าด้วยนะครับ งวดนี้นะ รวมสำนัก รวมหวยดังนะไม่ใช่รวมสำนักหวยดังนะ รวมหวยดัง วางเลข ชุดเด่น6ชุดเทพนะ ไว้ที่472 476แล้วก็470อีก3ชุดเป็น982 986แล้วก็980วิ่งไปที่เรียกเด่นดึงเด่นที่7กับ8 7กับ8 7มาอยู่ที่71 72 76 70นะครับ8มา81 82 86แล้วก็80นี่คือจุดเด่นของรวมหวยดังนะครับเนี่ย รวมหวยดังเขาวางเลขไว้อย่างนี้เลยนะ เป็นประจำทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงเอ่ย นะ งวดที่ผ่านมาวางเลขเด่นไปที่4กับ5หวยออกไปที่03กับ79นะ ผมก็ชอบ4นี่แหละ <laughs> รวมหวยดังงวดที่ผ่านมาก็ชอบ3 4 5รวมหวยดังไม่มี3เราก็ว่ามันน่าจะติด4 0 5 0แต่อีกฉบับหนึ่งที่เด่นมากๆอีกฉบับหนึ่ง3นั่นก็คือ7เซียน ดูจากใบตรวจนะครับ7เซียนผมลงไปแล้วนะเข้าไปดูได้ งวดนี้ก็พอๆกันเพราะฉะนั้นงวด4 5 3 4 5งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่03นะครับ ถ้าจับคู่ล่างก็จะอยู่ที่คู่บนที่7นะ7 9คู่นี้นะคู่นี้ จัดตัดแยกเล่นก็จะเป็น7 9นะครับ อ่ะงวดนี้ อยู่ที่472 473แล้วก็470ถ้าตัดเล่น เลขล่างน่าจะอยู่ที่7กับ9ผมอยากให้ตัดเล่นคู่72แล้ว74 76นะ92 96นะตรงนี้ไม่มี4ถ้ามาก็จะเป็น92และก็96ส่วน7นั้นมีทั้ง72 74แล้วก็76นะครับ FC ครับดูนะครับนี่ หรือถ้าหลุดโลกไปเลยก็จะเป็น40นะ ไปอย่างนั้นเลยนะครับนี่ เลขบนอยากให้มองไปที่8นะครับ81 82 86แล้วก็80ผมว่างวดนี้น่าจะมีให้เห็นนะ <coughs> โดยเฉพาะเลข78แล้วก็9บนล่างนะครับ <coughs> มาเลข ข้างในเล่ม ชุดเดียวเอาไปรวยบนอยู่ที่8นะครับ <coughs> อย่างที่เลขหน้าปก8ก็อยู่ที่84บนนะครับ บนล่าง5 50 54เลขธนูเทพ7ล่างนะ70 72 27เสาชิงช้าบน9ล่าง0ไปที่40เลยเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาเข้าไหมเอ่ย นะครับเอาไปรวย9เข้า97นะเขาบอกบนแต่เข้าล่าง จริงๆผมว่าไม่น่าจะให้เข้าแต่มันมีให้เห็นนะครับ บนล่าง30 03 <coughs> ธนูเทพ8ไม่เห็น เสาชิงช้า เนี่ยมันมักจะเป็นอย่างนี้นะ เราต้องทำใจนะครับ มันเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างนะครับเราต้องปรับตัวนะครับ วันนี้ถ้าอย่างนี้นะ9กับ7ล่างนะครับ9กับ7 8น่าจะไปบนตามที่เขาว่าถ้ามานะ8กับ5ล่างน่าจะอยู่ที่7กับ9นะครับ ปกหลัง เอาไปทีละครึ่งหนึ่งก็แล้วกันกล้องได้แค่นี้ รวย รับเฉพาะ7นะครับผีเสื้อแดง8 73 78นะครับ ผีเสื้อแดงล่างอยู่ที่8489นะครับ หวยปูกระซิบ5 5 4 5 7นะครับเปิดซิงทีเด็ด1นี่แหละตัวที่ ผมห่วงตัวนี้นะครับ FC นะ เพราะเลขกำลังอ่อนแต่หลายๆเจ้าก็มาเรื่อยๆ แต่มีมาเรื่อยๆแต่ไม่เด่นมากแต่ไม่เด่นมากเลยนะ แต่มีให้เห็นเท่านั้นเอง0กับ1ไก่งาม4บนนะครับ เจ้าแม่24 9 9กับ7ไม่ทิ้งกันเลยงวดนี้นะครับ9เซียนสมาธิบน6ล่าง1นะครับมานิ่มๆนกตาทิพย์7 7 1 7 4 7 6แล้วก็7 8นะครับ ถ้ามาน่าจะไปทางนี้ ดูงวดที่ผ่านมานะครับนี่ ดูประกบกันสักนิดหนึ่งนะครับ79นะเขาให้บนนะแต่ออกล่าง79งวดนี้ ถ้าเขาให้บนแต่ออกล่างมันจะเป็น7อะไรล่ะ ก็น่าจะเป็น73 72 73 71 72 73นะ ที่ผมบอกว่า1เนี่ย1เพราะว่า1มันมากับ หลวงพ่อปากแดง1 2 3นะถ้า7มาก็จะเป็น1 2 1 7 2 7แล้วก็3 7นะครับนี่ แต่ไม่เด่นนะ1ไม่เด่นไปเด่นที่2กับ3นะครับ ผีเสื้อให้8นะ งวดที่แล้วให้6ไม่มาไปหลักร้อยนะ เปิดซิง1ไอ้4ไม่มาไม่เข้า หวยปูเข้า03หวยปูงวดนี้ให้5นะ24ให้9ไก่งามให้4 24ให้6งวดที่ผ่านมาไปหลักร้อยนะ ไก่งามให้5ไม่ติดนะครับ7งวดที่ผ่านมาให้6เข้า603งวดนี้ให้7จะไปล่างไหม นี่71 74นะครับ71 72 73แล้วก็74นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้อยู่ที่ขุนศึก0กับ4 เลขเบาๆนะเลข0จะทำให้พวกเราเจ็บตัวหรือเปล่า <laughs> กับ4เลขมาแรงทีเดียวละ3 4 5 6นะครับ ฟันธงนะครับฟันธง7นะ7 4 7 8นะครับ7 4 7 8เล็งตรงเป้า2 2 4 2 8 2 4 2 7 2 8 2 9น่าจะมาให้เห็นงวดนี้ อาจารย์เสือ8 8 4 8 9นะครับ ทรงพลัง0 4 0 7 0ฟันธงบน9นะครับ9 4 9 7ฟันธงล่าง5นะครับ เลขสรุป2 4 0 2 4 6 2 4 9 3 5 0 3 5 6และก็359นะครับ อ่ะดู กันหน่อย ขุนศึกงวดนี้นะ0กับ4งวดที่แล้ว3กับ8เข้า03นะครับ นี่ งวดนี้มี0กับ4 0กับ4มาตัวก็แล้วกันอย่าว่าบนล่างเลยผมว่าไม่ตรวจฉบับนี้ยังไม่เลียงเลขบนล่างให้เรานะครับเราต้องอาศัยดวงด้วยว่าเขามีตัวเลขอย่างนี้อาจจะเข้าบนเข้าล่างนะครับ มันยังไม่เป็นระบบ7นะงวดนี้ อินซีเหล็กนะอินซีเหล็ก7งวดที่ผ่านมาอินซีเหล็ก4ไม่มานะครับเอามาดูจุดที่เข้ามาอาจารย์เสือ ให้7เข้า79นะ งวดนี้8นะครับ8กับ7นี่ งวดก่อนโน้นอาจารย์เสือนะ เนี่ย ให้9แต่เข้า95บนนะครับ จุดที่เข้านะจุดที่เข้า ที่ งวดต่อมาให้7เข้า79งวดนี้ให้8นะที่เดิม จะเป็นบนเป็นล่างก็ไม่รู้แหละแต่ว่าให้มีเลข8กันแล้วกันนะครับ ฟันธงงวดที่ผ่านมา6พลัง3เข้า03แต่เป็นล่างอันนี้ก็ไม่ติดเป็นหลักร้อยไป ส่วนแบ่งกันรวยฟันธงล่าง9เข้า79งวดนี้ฟันธงแบ่งกันรวยล่าง5นะครับ เอามาดูจุดนี้น่าสนใจที่สุด จุดสรุป6เทพนะครับ ให้ตัดเล่นนะ เขาดึงเด่นไปที่4 40นะ41 46 48นะครับ ดูฝั่ง งวดที่ผ่านมานะครับ เขาดึงเด่นไปที่6นะ6ไปหลักร้อยนะครับ นี่เทียบกัน03 603นะครับ03 03 03เนี่ย งวดที่ผ่านมาถ้าใครเด่นเลข0งวดนี้เด่น4นะครับงวดนี้เด่น4เราก็มาดูที่ช่อง4ถ้าตัดเล่นมันน่าจะเป็น40นะครับ42มาทางนี้40 42เนาะ46แล้วก็49แต่ตัววิ่งเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือ48แล้วก็41นะครับนี่ เพราะฉะนั้นเลขมันก็จะอยู่ที่40 41 42นะ46 48แล้วก็49นะครับงวดนี้ ดูอีกสักงวดนะ คือที่สำคัญผมจะวงให้ดูนะครับเนี่ย เราลองตัดเล่นนะครับของเล่มนี้ของใบรวมหวยดังเนี่ย มันจะมีอยู่ตรงนี้แหละกับหน้าปกนะครับ ตรงนี้ก็คือเนี่ย เขาวิ่ง9นะ เราก็ไปดู9นี่ช่อง9มันก็จะ90 95 93แล้วก็96เอามาดูตัววิ่งเขา90 92 93 95แล้วก็96หวยออกไปที่95นะครับนี่ นะ นี่คือจุดที่น่าดูอีกอันนึง เดี๋ยวจะตกเทรนเขา ว่าเขาซ่อนเลขอะไรไว้นะ งวดนี้เขา มา4นะ เราก็มาดูช่อง4ของเขา40 41 42 46 48 49นะครับมีกี่ตัวล่ะ1 2 3 4 5 5ตัว5ชุดนะครับ5ชุด เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ชอบเลข4อยู่นะเอา5ชุดนี้ไปจับนะครับ เขียนให้หน่อยก็จะเป็น40นะครับ41 42 46 48แล้วก็49 1 2 3 4 5 6นะ6ชุดนะ ก็จะเป็น41 40 41 42 46 48แล้วก็49ดูตามนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ย สวยหมดเลยนะ ท่านที่ชอบเนี่ยสวยหมดเลยนะ อันนี้งวดที่ผ่านมาเขา3นะ เพราะฉะนั้น นะ นี่อีกจุดหนึ่งนะ นี่อีกจุดหนึ่งนี่ จุดนี้จะเป็นเลขล่างนะเลขล่าง7นี่ ตัดเล่น7เราก็ไปดูที่ชุด7มันก็จะเป็น71ใช่ไหม70ก่อน70 71 72นะครับ74 74 76นะครับ70นี่คือล่างนะครับ จึงอยากให้ FC ได้ดูนะครับ มีล่างและบนบนอยู่ข้างในล่างอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาก FC ดูนะครับ ถ้าท่านชอบ9ก็ดูแถวล่างนี้ ชอบ7ก็ดูแถวบนเป็นเลขล่างนะครับ นำสิ่งดีๆมาบอกกับ FC ก็คือช่องแอดหนุย channal นะครับ แอดหนุยคุยเรื่องหวย มีเคล็ดลับดีๆที่ไหนแอดหนุยตามไปมาเอามาให้ท่านได้รับชม ท่านที่ชอบก็จัดไปคนที่ไม่ก็เดินผ่าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับผู้จัด รายการ นะครับ กราบขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจรวมหวยดัง นะครับแม่นยำเต็มพิกัดสมชื่อนะครับ จึงอยากให้ FC ได้ดูสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ